สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสองสาวพิสตี้นะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ASMR กินมะม่วง
นี่นะคะน้องไอ้หนู
มีน้องไอด้วย สวัสดีค่ะ เอามาก็กินมะม่วงนะคะ
มาเริ่มกินกันเลย
ไม่ต้องกินกันเลย
ASMR นะคะ
อายที่ได้นะคะ
ให้เข้าไปไกลกงก็ได้
ข้าวไก่ตัวก็ได้
จุ๊บเบา
ข้าวไก่ก็ได้ พยาก็กินมะม่วงนะคะ พยาก็กินมะม่วง
อาจจะไม่ตกนะคะเพราะว่ากล่องเรา
เปรี้ยว
พี่จำใส่นะคะ จำใส่นะ
พุงโบ
นี่คือของโปรดเรานะรู้เปล่า เป็นซินเดอเรลล่า นั่งรถฟักทองแล้วก็ต้องกินรถฟักทอง เอ้ยกินฟักทองด้วย
มาเลย
ที่นั่งมาเป็นอาหารจริง พอตอนจบอะเวทมนต์ของนางฟ้าที่เสกให้ฟักทองกลายเป็นฟักทองอะก็กลับมาเป็นฟักทองเหมือนเดิม ยังไง
ต้องยุ่งต้องยาเลยนะ
ข้าวผัดฟักทอง ใช่ เราไปต่อกันที่เจ้าหญิงองค์ต่อไปค่ะ
จ้าโทรศัพท์ไปไหนอ่ะ
ทุกคนก็คือเจ้าหญิงราพันเซลค่ะเอกลักษณ์ของเจ้าหญิงราพันเซลก็คือมีผมที่ยาว
ยังไม่หาย
ยาวถึงขั้นเอาผมตัวเองอะหย่อนลงที่หน้าต่างของหอคอยใช่ไหมคะทุกคน และให้เจ้าชายอะปีนขึ้นมาช่วย เพราะว่าราพันเซลอะถูกขังอยู่บนหอคอยที่สูงมาก
ไม่ต้องเลย เนี่ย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 อย่ากดนะ
น่าจะประมาณ2 ล้านบาท จะบอกว่าเจ้าหญิงราพันเซลเป็นเจ้าหญิงในดวงใจของเราองค์หนึ่งเลยในดิสนีย์เพราะเราชอบ
ไอ้
มะม่วงตกลงไป คนมาก
อาจจะได้ยินเสียงโทรศัพท์น้ำนะ
ใช่แบบว่า <laughs> ลำโพงดีกับโทรศัพท์ติดกันนะคะ คุณมีลำโพงตรงนี้ด้วย
กูไม่มีเอ้ยกูไม่มี
ใช่ มีคนโตก็มีคนจิ๋ว ใช่ แล้ววันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนตามธีม ปกติเรากินอะไรเราก็พยายามแต่งตัวให้ตามธีมใช่ไหม เออวันนี้เราก็ใส่เสื้อตัวจิ๋วที่สุดเท่าที่เรามี
แล้วถ้าใส่จิ๋วกว่านี้
ให้ดีรีวิวไปกันนะคะ แต่พี่จะต้องดูโทรศัพท์เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน
มีคนขำใช่เด็กจิ๋วนี่มันเสื้อของเอลินนะคะทุกคนเสื้อเอลินใช่ไหม เสื้อแบบนี้เหรอแล้วเราจะใส่นะคะทุกคน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
เริ่มใหม่ไหม ถ่ายช่องมึงคนเดียว
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็นี่ค่ะทุกคนกางเกง จิ๋ว
พี่ก็อาจจะกินนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ในกล้องนะคะ
ไหนมาโชว์ตัวหน่อยไหมไม่เอาวันนี้แต่งตัวไม่สวย
เฮ้ยยาใครปล่อยใครเข้าไป
โอ้ย
พ่อมาเอายา นี่คือกางเกงจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่
เดี๋ยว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 แค่รอบเอวก็เข้าหัวแล้วไม่ต้องยัดแล้วมั้ง
ตั้งไว้
คอยังไม่ได้เลย
ไม่เอา
ไม่ได้
ทำเร็ว
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินของจิ๋วกันดีกว่าค่ะทุกคนมาก็ของกินวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนก็มีเตรียมให้เรา
รู้เลยเนี่ยว่า
ฝนตก
เด็กเตรียม
อาจจะได้ยินเสียงน้องร้องนะคะ เพราะว่าน้องดื้อเลยเดินตี
ไม่เตรียมอะไร ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูของจิ๋วอันแรกดีกว่าว่าพี่อันเตรียมอะไรมาให้เรานี่
ฟังดิ
จิ๋วอันแรกของเรานะคะ เสียงขำเมื่อกี้ก็เสียงเอลิน
ไม่ใช่กุมาร
ไม่ใช่
มาแล้ว เมนูแรกกลิ่นขนาดนี้น่าจะรู้แล้วมั้ง
ชีส
ชีส
ทำไมมันไหม้
พี่เป็นพ่อครัวไฟแรง
อันนี้จิ๋วยังไงอ่ะ มันก็เป็นถ้วยชีสเหรอ
มันเพิ่งออกมานี่คือมักกะโรนีอบชี
ฟัง
ส
เรื่องเลย
ช้อนส้อมก็ต้องจิ๋วซิ
อุ้ยน่ารักอ่ะช้อนส้อมอันจิ๋วนะคะทุกคน
จริงๆมันก็คือส้อมผลไม้กับช้อนกาแฟนี่แหละกินได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน อันนี้ข้างในเป็นไงมันมักกะโรนีเหรอ
แน่นอนมักกะโรนี
ไหนมักกะโรนีอ่ะ อันแค่เนี้ยนะ
เงาะรสนา สังทอง
เดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนนี่ค่ะทุกคนอันที่เราบอกก็คือ อันนี้คือมักกะโรนีเหรอ
ใช่
ดา
จิ๋วมาก
รจนา
ถ้าวางอยู่นี่ก็คือนึกว่าถั่วเนี่ยมันจิ๋วมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นของเรา
แกะมา
ต่อไป พร้อมแล้วไป
ว่าอันนี้ไม่สั่งนะ
ต้องถ่ายแล้วมั้งถ่ายแค่นี้นะ
ใส่ไหนวะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ